ให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นผู้อำนวยการกำกับดูแลทั้งหมดสถานการณ์ต่างๆจึงเริ่มดีขึ้นแต่พออนุทินลงไปหวังจะได้คะแนนเสียงกลับถูกด่าเช็ด ทัวร์ลงยับ นะครับผมเคยเรียนไว้นะครับตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป อนุทินจะเข้าสู่สถานการณ์ที่ลำบากซึ่งตอนนี้ ความวัวไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลที่โดนด่ากันฉ่ำๆเลยทีเดียว
ว่าเข้ามาทำงานตั้งแต่ไม่มีแผนบริหารจัดการ
<laughs> นี่คุณพูดอย่างนี้ได้ไงเขาลงไปคนแรกเลย ลงไปถึงก่อนผมอีก ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยนะครับ คุณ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 ธรรมนัสเนี่ยลงไปเนี่ย เขา ท่านไปพร้อมกับท่านอธิบดีกรมชลประทานและท่านก็ทิ้งอธิบดีกรมชลประทานให้บัญชาการเรื่องของการระบายน้ำอยู่ในพื้นที่ป่านี้ยังไม่ได้กลับมาเลยมั้ง นะครับผมก็ได้พบกับกับกับท่านอธิบดีกรมชลประทานก็นั่งนั่งหารือกันในค่ำวันเสาร์ตั้งนาน
วันที่ท่านนายกประชุมเนี่ยตัวร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่
ที่ไหน
ที่เชียงใหม่วันที่ประชุมเมื่อวาน
ผมประชุมที่ไหน
เมื่อวานเมื่อวาน คนก็บอกว่าควรจะอยู่ในพื้นที่ ควรจะอยู่ในพื้นที่เพราะว่าเป็นผู้บัญชาการ
เมื่อวานท่านไปแล้วท่านโทรมารายงานบอกว่าเครื่องบินลงไม่ได้ไงครับ นะครับท่านไปอยู่เชียงใหม่หรืออยู่ที่ไหนผมไม่ทราบแต่ขณะที่ผม ได้คุยกับท่านเนี่ยท่านบอกว่าท่าน จะรีบลงไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะที่เท่าที่จะเร็วได้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเหมือนกับฟ้าปิดแล้วก็มีสภาพอากาศ ตอนที่ผมอยู่เสาร์อาทิตย์นี่ก็หนักนะผมก็ยังนั่งคิดว่าเครื่องผมจะขึ้นได้หรือเปล่าก็ถามนักบิน กองกองทัพอากาศก็ถามเขา น้องไม่ต้องกังวลนะถ้าจะค้างถ้าพี่ค้างได้นะถ้าขึ้นไม่ได้ก็คือขึ้นไม่ได้เขาก็บอกได้คือ เราก็ต้องเชื่อนักบินเราจะไปสั่งเองไม่ได้นะครับ
อำนาจระหว่างสองคนนี้จะไม่ขี่กันใช่ไหมคะหมายถึงใครก็สั่งกลับได้
อำนาจของใครครับ
ระหว่าง
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ซ้ำซ้อนนะ ตัวท่านธรรมนัสหรือว่าผมหรือว่ารัฐมนตรีท่านอื่นๆ เอายกตัวอย่างรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ ที่เกี่ยวข้องอ่ะนะ ก็สามารถที่จะสั่งงานในกระทรวงของนั้นของของของท่านได้แล้วก็สั่งให้ข้าราชการทุกคนให้ความร่วมมือกับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ไม่ต้องไปกังวลหรอกครับทำงานด้วยกันเมื่อกี้ก็ประชุมด้วยกันนะครับท่านธรรมนัส ท่านพลเอกณัฐพลท่านผบสส ผบเหล่าทัพผมก็นั่งกันอยู่ในที่ประชุมทั้งหมด นะครับไม่ไม่มีใครมาแย่งกันแย่งอำนาจกัน
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของคุณอนุทินนะ
ครับ
ตอนโควิดก็ครั้งหนึ่งแล้ว สถานการณ์ใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย เคยทดสอบคุณอนุทินอนุทินมาแล้วเมื่อครั้งโควิดแล้วก็ครั้งนี้แล้วก็สองครั้งเนี่ยรู้สึกว่าการรับมือกับสถานการณ์เนี่ยไม่ค่อยได้รับการชื่นชมจากประชาชนเท่าไหร่นักก็มีแต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมากกว่า ทีนี้ สิ่งที่เราเห็นความล้มเหลวก็คือเนื่อง อย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมคิดว่าอาจจะเป็น เหตุ หลักอันหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้เนี่ยมันเลวร้าย ก็คือเราจำได้ใช่ไหมตอนคุณรัฐบาลคุณอนุทินเข้ามามีการโยกย้ายเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วบังเอิญไม่ไม่รู้ว่าไม่ใช่บังเอิญแหละจงใจ
ครับ
มีการโยกย้ายผู้ว่าจังหวัดสงขลาด้วย
ความเสียหายต่อทรัพย์สินด้วยเนี่ยมันก็ต้องเอาเงินเก็บเงินเก่ามาใช้แล้วรัฐบาลก็
อืม ค่ะ
ต้องใส่ลงไปแบบเป็นกอบเป็นกำนะ ไอ้เนี่ยผมถึงบอกว่า ต้องชั่งใจดีๆในการใช้เงินนะ ไอ้เนี่ยคืองบฉุกเฉินละคุณ
ค่ะ
นะ
ฉุกเฉินจริงอันเนี้ย
อ่างบฉุกเฉินละนะงบมันมันเรามีเงินเป็นวงเงินงบฉุกเฉินไว้แต่มันมีเรื่องฉุกเฉินมันต้องใช้ก็ต้องเก็บไว้ให้ดีนะไอ้งบกลางอะไรที่ว่าเนี่ยอย่าไปทะเลอะทะล่าใช้กันหมดซะละ
อืม ค่ะ และตอนนี้ที่คนมักจะถามกันว่าอ้าวถ้าประเมินในเบื้องต้นมูลค่าทางเศรษฐกิจมันจะสูญเสียเท่าไหร่
ไอ้ไอ้พวกนั้นไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าพูดถึงเราว่าหลักหมื่นล้านเนี่ย
อื
บางคนเขาประเมินว่าประมาณสัก
ม
สัก สักสองหมื่นล้านแต่สองหมื่นล้านเทียบกับทั้งหมดมันนิดเดียว
ค่ะ
จี ดี พี ยี่สิบล้านล้านบาท สองหมื่นล้านนี่มัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
มันไม่ได้เยอะหรอกเพียงแต่ว่าเราพูดถึงภาพใหญ่ไม่เยอะแต่เฉพาะจุดที่เราโฟกัสไปใช่ไหมคนแสนคน
ค่ะ
เสียหาย สองหมื่นล้านสมมุติอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเยอะนะมันไม่ใช่
ใช่
ไม่ยอมลาออกทั้งที่มีคลิปมีอะไรออกมาเยอะแยะแล้วนายกอนุทินก็ไม่แก้ปัญหาเพราะอะไรกำลังเล่นการเมืองอยู่บ้านผมเองเนี่ยน้ำท่วมรัฐไม่กระตือรือร้นนายกไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงผัดข้าวอยู่งงอยู่นั่นน่ะเพราะว่านายกเข้ามาจากภาคธุรกิจเขาไม่เข้าใจกระบวนการของรัฐรัฐราชการเขาไม่เข้าใจพอสั่งไม่ถูกปลัดก็ลอยตัวอ่ะมึงไม่สั่งกูทีนี้วันนี้มันไปไม่ได้เพราะนายกบริหารไม่เป็นถูกไหมครับมันต้องโทษนายกไปผัดข้าวไม่มีประโยชน์อ่ะคือเป็นการการสร้างภาพหมดอ่ะมันเป็นแค่วาทกรรมอ่ะนายกบอกว่าเฮ้ยผมยืนอยู่เก้าชั่วโมงยืนทำอะไรเก้าชั่วโมงไม่มีประโยชน์พี่ธรรมนัสไปทำอย่างนี้นะไม่ได้คะแนนเสียงหรอกนะมีแต่คนด่าสาปแช่งมันไม่ต้องไปสร้างภาพแล้วคือเราทำไปปกติเนี่ยเดี๋ยวมีคนเก็บภาพเองคือขอให้ทำจริงแล้วกันอย่างคอปเตอร์เนี่ยพี่ธรรมนัสต้องไม่ใช้มันต้องใช้โดรนมัน สิ้นหวังอ่ะสิ้นหวังรัฐบาลอนุทิน สิ้นหวังกับผบตรกิจรัฐสิ้นหวังกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายอ่าแล้วก็วันนี้เห็นไหมครับสแกมเมอร์ก็แก้ไม่ได้ ปัญหาแนวชายแดนก็แก้ไม่ได้ มาปัญหาเรื่องหาดใหญ่อีกไปกันใหญ่เลย พี่ธรรมนัสก็เลอะเทอะพอมันจะทำอะไรได้ มันลงไม่ได้มันต้องใช้โดรนเดี๋ยวนายกก็จะเสียหมา เพราะว่าคุณแก้ปัญหาไม่ได้ประชาชนตาย นายกจะตอบคำถามยังไง ประชาชนตายเพราะคุณช่วยเหลือไม่ทัน คุณยังเดินหวังเอาพรรคนู้นพรรคนี้เอาสสนู้นสสนี้เข้าพรรคเพื่อจะให้ได้เสียงข้างมาก แต่ไอ้เรื่องนี้คุณกลับไม่ทำคุณ
กันเอง น้ำท่วมหนักอลเวงที่หาดใหญ่ ผู้นำกูงกงกเงินเงินช้าเกินไป อนุมัติงบก้อนใหญ่ไปแข่งรถกัน พ่อแม่หนาวเด็กหิวข้าวจนปากเขียว เสื้อผ้าเปียกปากซีดเสียวเหลียวดูบ้างไหม มาถ่ายรูปเพื่อสร้างภาพเสร็จแล้วก็ไป ดีแต่แย่งกันเป็นใหญ่ไม่เน้นทำงาน ยายติดเตียงตาผ่าสมองนอนดูน้ำ ส่วนเด็กๆตะโกนถามบอกหลานหิว อุ้มลูกสาวพ่อแม่ก็หนาวขาเป็นตะคริว ส่วนกู้ภัยทั้งแบกทั้งหิ้วหิวกันทุกคน ส่วนทหารเขาทำงานกันทั้งคืน มีบางครั้งหลับหลับตื่นตื่นคงฝืนไม่ไหว นั่งกินข้าวมือปากเขาสั่นกูรับรู้ได้ เพราะน้ำท่วมของหาดใหญ่มันหนักเกินไปจริงๆ บุรีรัมย์แข่งรถแต่หาดใหญ่ต้องแข่งเรือ ทุกไฟแดงแม่งเหลือเชื่อแข่งเรือได้ สี่พัน ล้านมึงช่วยเหลือหาดใหญ่ก่อนไหม ผู้นำจันไรกี่คนผ่านไปก็ไร้ผลงาน
ไอ้ดิ เออก็ตัวกันบ้างก็ตัวกันก็ตัวดิ มันรู้ที่ขึ้นเลยกูขัดอีกทีเลยพี่บอลมาตกเปียน นี่มันตกเลยอะไรนะนี่ขึ้นก่อน ไปเลยไม่ต้องเดี๋ยวไป
อ๋อแล้วเพื่อนแล้วลำนู้นไปแล้ว
ลูกกับไปเจอพี่น้องดูแต่ตั้งตั้งเนี่ยหนักทุกอย่างแต่ว่าลูกกับไปเจอแต่ว่ามันขอแบบปังตั้งอ่ะเออ
ครับรับไปครับไม่เป็นไร
มาไม่ใช่คนพื้นที่ผมมาจากจังหวัดครับผมไม่ผม
รถรถบัง
ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปช่วยญาติพี่น้องเพราะไม่ใช่ญาติพี่น้อง
หนูมาช่วย หนูมาช่วยนะคะ หนูมาช่วยค่ะ
อ๋อเรื่องนี้อ๋อ
เรือเรือเดี๋ยวมันไป
ไม่ค่ะหนูไม่ได้มอบให้ท่าน ท่านยังไหวอยู่ไหมคะ
ไหวครับ
รอท่านยังไหวอยู่นะ แต่หนูไม่ไหวแล้วค่ะท่าน
พักบ้างพักบ้าง
พักบ้านใช่ไหม
พักบ้างพักบ้างเนี่ยของที่ไหน
ของหนูเลยเนี่ยของราชบุรีน้องๆราชบุรีเลยค่ะ มีอีกสิบล้อหนึ่งจ้ะ
ขอให้มีความสุขความเจริญ
พี่น้องชาวราชบุรีครับมา
จ้าพี่น้อง
ครับมาหนึ่งพันชุด
หนึ่งพันชุดเลยจ้ะนายกจ๋าดีใจจังเลยเจอนายกเอ้ยเจอตัวเป็นๆแล้ว
น้ำใจงานจริงๆ
ครับผม
นี่ให้กำลังใจนายก
ให้กำลังใจนายกแก้ไขให้ได้นะ เอาให้อยู่เอาอยู่ไหมนายกว่า เอาอยู่
นายกเอาอยู่
ก็ช่วยจน หาดใหญ่บ้านผมตายไปร้อยกว่าแล้วแปดสิบแล้วนะครับนะไม่ไม่รู้ท่านช่วยยังไงของท่านนะครับก็ก็ต้องเรียนตรงว่าทำให้เราเห็นนะครับว่านายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยบริหารภาวะวิกฤตไม่เป็น นะครับเห็นไหมครับเราพูดง่ายๆนะ ภาษาชาวบ้านคือ ถ้าท่าน จะช่วยชาวบ้านจริงๆท่านต้องลงไปบัญชาการเอง นะเพราะท่านอะไรเป็นทั้งนายกควบรัฐมนตรีมหาดไทย หน่วยงานต้นทางถึงปลายทางนะมันเป็นเรื่องของกระทรวงมหาดไทยเป็นหลักเลย แต่วันนี้ท่านนั่งควบรัฐมนตรีมหาดไทยแต่ท่านมอบภารกิจนี้ให้ผู้จัดการทหารสูงสุด ผมถามว่าถ้าผมเป็นผบสสเนี่ยนะ ผมจะไปสั่งใครถูกเพราะผมไม่รู้เลยว่ากลไกของมหาดไทยมันมีอะไรบ้าง นะไม่รู้อธิบดีกรมนี้ทำอะไรอธิบดีกรมนี้ทำอะไร นะผมก็งงไปหมด แล้วถามว่าผบสสจะไปสั่งอธิบดีกรมเหล่านี้ได้เต็มแรงได้ยังไงเพราะว่าอะไรครับย้ายเขาไม่ได้
วางแผนมาอย่างดีว่าเดี๋ยวเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ยนะฮะจะยุบสภาสิบสองเนี่ย ตัวเองก็จะชนะการเลือกตั้งมาที่หนึ่งแน่นอนนะครับเพราะว่า ทำนโยบายซื้อเสียงล่วงหน้าไว้แล้วนั่นก็คือนโยบายคนละครึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีติดปลายนวมหน่อยนะครับ สี่พัน ล้านมอเตอร์ จี พี ของบุรีรัมย์เสร็จแล้วนะครับก็มีการโยกย้ายข้าราชการแบบโอ้โหแบบ มโหฬารน่ะกะว่าองคาพยพเหล่านี้ในวันที่เลือกตั้งอ่ะตัวเองจะต้องชนะแน่นอนนะครับแต่ผีซ้ำดำพลอยเหมือนกับว่าฟ้าดินไม่เป็นใจนะครับ ส่งมหาอุทกภัยน้ำท่วมหาดใหญ่มาให้คุณอนุทินนะฮะสิ่งที่มันซุกไว้ใต้พรม เรื่องเอางบส่วนกลางไปทำนโยบายคนละครึ่งไปจ่าย มอเตอร์ จี พี หมดแล้วนะครับพอมีอุทกภัยเนี่ยมันก็ไม่มีงบส่วนกลางที่จะเร่งเบิกออกมาใช้
ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของอนุทินซึ่งแก้ปัญหาไม่เป็น นะครับตั้งแต่ อยุธยาอ่างทองสระบุรีเกิดน้ำท่วม นะครับยาวนานนับเดือนอนุทินก็แก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับพอมาหาดใหญ่ นะครับสงขลา อนุทินก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ นะครับ ก็มีการโยนไปบอกว่าเป็นปัญหาของท้องถิ่นท้องถิ่นมีปัญหานะเทศบาลมีปัญหาแล้วก็มีการย้ายนายอำเภอที่เกี่ยวข้องโยนความผิดเรื่องความบกพร่อง นะครับในขณะที่ชาวบ้านก็โวยวาย ไม่พอใจในขณะที่อนุทินลงไปพื้นที่ในรอบที่สองด่าอนุทิน จนหน้าเสียนะครับสื่อต่างๆมีเป้าหมายเดียวกันมุ่งหน้าโจมตีอนุทินชาญวีรกูลถึงแม้ว่าธรรมนัส พรหมเผ่านะครับจะลงไปในพื้นที่ แต่ปรากฏว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับมีคนเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่าสามสิบสามรายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นน้ำท่วม นะครับเขาเรียกว่าฝนตกสามร้อยปีตกหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ในระยะเวลาสามร้อยปีที่ผ่านมา สิ่งที่เราเห็นจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับของนักการเมืองนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเคยเรียนไว้ไม่ว่าจะเป็นยุคทักษิณชินวัตรไม่ว่าจะเป็นยุคของยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ว่าจะเป็นยุคของ อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร มา ในยุคของอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยไม่ได้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงเชิงการบริหารการแก้ปัญหาน้ำก็แก้ไม่เป็น นะครับ เพราะ อนุทินเนี่ยก็มาจากผู้รับเหมานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่เห็นนั่นแหละเละตุ้มเป๊ะ นะครับ ส่วน นะจะมีการโยนอย่างบวรศักดิ์โยนบอกว่าเป็นเรื่องของท้องถิ่นท้องถิ่นมีปัญหายิ่งพูดคนยิ่งด่า นะครับจะแจกของนะฮะกกต.ก็เตือนอีกบอกว่าองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นกำลังจะมีการเลือกตั้งแจกของก็ผิดอยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็ดูเป็นบางกรณีไปเพราะเกิดน้ำท่วมหนักในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเอาของไปแจกมันแจกไม่ได้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไม่แจกก็ไม่ได้ นะฮะแน่นอนงานนี้ก็จะมีการร้องเรียนเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ประชาชนได้เห็นตอนนี้ คือการบริหารจัดการราชการแผ่นดิน นะครับในการแก้ไขวิกฤตน้ำท่วมนะครับสุดท้าย รัฐบาลอนุทินแก้ไขปัญหาไม่ได้ นะครับต้องมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้ามาแก้ไขปัญหาสั่งการบัญชาการเหตุการณ์เอง ให้อนุทินชาญวีรกูลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็ได้มีการให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นผู้อำนวยการกำกับดูแลทั้งหมดสถานการณ์ต่างๆจึงเริ่มดีขึ้นแต่พออนุทินลงไปหวังจะได้คะแนนเสียงกลับถูกด่าเช็ด ทัวร์ลงยับ นะครับผมเคยเรียนไว้นะครับตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป อนุทินจะเข้าสู่สถานการณ์ที่ลำบากซึ่งตอนนี้ ความวัวไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกนะครับเริ่มเข้าเป็นนายกรัฐมนตรีก็เกิด หลุมถล่มใหญ่เกิดน้ำท่วมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นภาคกลางไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ นี่คงจะเป็นสิ่งที่ฟ้าดินนะฮะอาจจะถูกมองว่าเป็นการลงโทษหรือเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ